เรียกว่าอำนาจและและการ กดขี่กันอะระหว่างระหว่างเจ้านายกับกับคนใช้อะซึ่งผมรู้สึก
ครั้งนี้เป็นการทำงานที่รู้สึกเลยว่าแบบมีอิสระในการเป็นนักแสดงเป็นตัวละครได้แบบ เกินร้อย
บ้าคลั่งการ improvise มาก
ท่านเจ้าสัวรุ่งโรจน์เทวสถิตไพศาลและคุณไข่มุกกัญญาวี ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักแสดงทั้งหมดจากสืบสันดานค่ะ ละครฉาวฉากใหญ่จาก Netflix นะคะ โอ้โห เป็นไงคะ เดินเข้ามา สัมผัสได้เลยถึงความเป็นชนชั้นสูงนะคะ ทุกท่าน
ก็พูดอย่างนี้ดีกว่าผมไม่เคยทำรสชาติ ที่มันแซ่บขนาดนี้
ค่ะ
มาก่อน
ค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้เหมือนเหมือนเหมือนกำหนดกับตัวเองไว้อย่างหนึ่งว่าเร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 าจะไม่สร้างกำแพง อะไรขึ้นมาเลยสักนิดเดียวเรื่องเรื่องรสนิยมก็คือว่าเราจะปล่อยทุกอย่างลื่นไหลไปให้ให้มันเกิดขึ้นนะขณะนั้นมัน
ค่ะ
ผมจะเปรียบเทียบกับทีมกับ นักแสดงและทีมทุกคนเสมอว่ามันมันคล้ายๆ เล่นดนตรีสด
ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆ theater ก็คือว่าเราเรานั่งตีตั๋วดูแถวหน้าแล้ว แล้วแล้วเขาส่งพลังมาหาเราแบบสดมาก จริงๆก็ผมผมจะมีประโยคนึงติดอยู่ในหัวเรื่อยๆอ่ะก็คือเรื่องเรื่องเรียกว่าอำนาจและและการ กดขี่กันอะระหว่างระหว่างเจ้านายกับกับคนใช้อะซึ่งผมรู้สึกว่าประประเด็นนี้น่าสนใจตรงที่ว่าบางบางครั้งเราไม่ได้เราไม่ได้รู้ตัวว่ามันเกิดขึ้น
ค่ะ
แต่บังเอิญว่าว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันได้ทำร้ายใครหรือเปล่าซึ่งตรงนี้มันมันสำคัญกับสังคม เออซึ่งประเด็นนี้จะจะจะเป็นประเด็นที่อยู่ในในหนังตลอด
ค่ะ
ทั้งเรื่องในในในความสนุกนั้นจะมีสิ่งนี้ แฝงอยู่ตลอด
ครั้งนี้เป็นการทำงานที่รู้สึกเลยว่าแบบมีอิสระในการเป็นนักแสดงเป็นตัวละครได้แบบ เกินร้อย เพราะว่า จะคุ้นเคยกับการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งที่มี direction ให้แบบเป๊ะๆเลย แต่พี่การจะเปิดโอกาสให้นักแสดงได้เป็นนักแสดงจริงๆ สิ่งที่ จะเกิดขึ้นเวลาเราเข้าฉากเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าตัวละคร ต้องการให้เป็นอย่างนั้น ตัวละครเป็นแบบนั้น เจอสถานการณ์แบบนั้น ก็เลย ต้องไปในทิศทางนั้น มันเหมือนแบบไม่ไม่ไม่ได้มีการวางแบบแผนที่จะต้องตีกรอบสำหรับการเล่าเรื่อง แล้วมันยิ่งทำให้การทำงานสนุกแบบสนุกอีกหลายเท่าเลย แล้วมันค้นพบค้นเจออะไรใหม่ๆในระหว่างการถ่ายทำเยอะมาก
ตีความตัวละครนี้ยังไงบ้างคะ
โอ้โห กว่าจะหาเขาเจอ เพราะว่า คือเขาเขาเขาหลายหลายชั้นมากเลยคือเวลาเห็นภายนอกจะก็จะเป็นภาพที่อยากจะให้ทุกๆคนเห็น
ค่ะ
แต่ว่าพออยู่ในที่ลับตาคนหรือว่าอยู่กับน้องอยู่กับพ่ออยู่กับภรรยาอยู่กับ คือเขาจะหลากหลายอารมณ์มากซะจนเหมือนตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าเขาเป็นอะไรของเขา
ค่ะ
<laughs> ทำไมเขาถึงต้องต้องทำอย่างนี้ต้องเป็นขนาดนี้จนกระทั่งต้องไปไปหาเขาอะไปทำความรู้จักกับเขาตั้งแต่เขายังเด็กเขาเจออะไรมาเขาโตขึ้นมายังไงเขาถูกเลี้ยงมายังไงเขาถึงได้ออกมาเป็นคนอย่างนี้ซึ่งแบบโหพอพอไปรู้จักเขาจริงๆแล้วแบบสงสาร <laughs> สง
สงสารและเข้าใจว่าทำไมถึงซับซ้อนขนาดนี้
สงสาร ใช่สงสารที่ว่าคนคนหนึ่งที่มันแบบเจอแบบขึ้นรถไฟเหาะตั้งแต่เด็กอ่ะจนแบบยังไม่ลงเลยอ่ะ
ค่ะ
จนโตป่านนี้จนพ่อคือแบบเนี่ยจะต้องมาสืบทอดเอ่อเอ่ออาณาจักรของคุณพ่อแล้วก็ยังแบบยังปีนขึ้นไปอยู่เลยไม่รู้จะจะขึ้นจะลงตอนไหน
อาณาจักร ค่ะ
เราก็เอ้ยเราเราจะต้องสร้างสร้างคนคนหนึ่งขึ้นมาด้วยตัวเราเอง ปรากฏกลายเป็นว่าบ้าคลั่งการ improvise มาก
สนุกกับวิธีนี้มาก
ใช่แล้วคือพอเริ่มทำงานเรามีเจอกันวัน
ค่ะ
read through ก็คือแบบทุกคนคือวางวางทุกอย่างที่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนวางทุกอย่างแล้วฟังกัน
วางกรอบทั้งหมด
ใช่เรามาฟังกันจนเหมือนพี่บีพูดประโยคนึงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเออพี่บีเปิดมาแล้วเหมือนทุกคนก็ฟังแล้วเหมือนมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเราพูดอย่างนี้ได้ด้วยเหรอในฐานะเราเป็นนักแสดง พอพี่บีรุ่นใหญ่เปิดมา พวกเราก็เลยเหมือน open up ที่จะแบบพูดก็ทุกคนก็แบบเหมือนเปิดเปิดกันขึ้นมา มันก็เลยได้ความ magical ตั้งแต่ read through แล้ว ทุกคนก็ด้วยความที่วิธีการทำงานของพี่การคือเขาจะเราไม่มี blocking นะ
ค่ะ ให้อิสรภาพเต็มที่
คือคือพี่บีทคือคือเขาก็จะมาตามตามพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนกับเซอร์มากไม่มีบล็อกแล้วอย่างวิธีทำการบ้านของคาเดียมันไม่ใช่แค่อ่านบทอย่างเดียวบางทีก็จะใช้
ค่ะ
painting เข้า
อืม
หรือว่าใช้เพลงหรือบางทีเราใช้กลิ่นของเราแบบลองไม่อาบน้ำสัก
ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแบบ
โอ้โฮ
ให้เล็บมันฉีกอะไรอย่างนั้นอะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะทำอะไรมาหลาย ๆ แบบเพื่อให้พี่การได้ได้ดู magical ระหว่างซีน ซึ่งบางทีเราทำมา ยี่สิบ แบบลองลองดู แต่พอมาแล้วเออแก๊ปพูดอะไรไม่รู้ประโยคนึง
ค่ะ
ก็ทำให้เราได้เกิดอะไรที่แบบสิ่งที่เราเตรียมมาก็
ใหม่อีก
มันไม่มี
ค่ะ
มันตื่นเต้นในทุกๆฉาก แล้วเรามีเวลาที่จะแบบ
ด้วย
ใช่บางทีเราอยู่กับมันคาเดียอยู่กับมันแบบบางทีก็ไปคลานอยู่ตามพื้นแบบว่าทำการบ้านอยู่แบบคือคือยังยังอยู่ใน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  character
ค่ะ ในบทค่ะ
ในสามเดือนที่เราทำงานกัน
เป็นเหมือนซ้อนกันสองโลกระหว่าง งานศพกับกับงานวันเกิดของท่านเจ้าสัว แล้วเราเราเลือกเราเลือกวิธีถ่ายทำแบบ long take คือไม่ไม่ได้ใช้ตัดต่อครับ
ค่ะ
ถ่ายทีเดียวถ้าถ้าจำไม่ผิดอะทีมงานเป็นเป็นเป็นร้อยคนทำงานพร้อมกันในซีนเดียวอะครับก็คือต้องต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนแสงจากจากกลางคืนเป็นกลางวันในใน
ในหนึ่ง long take เนี่ยเหรอคะ
ครับผม
โอ้โห
แล้วก็แล้วก็รวมถึงอารมณ์ของของไข่มุกอะฮะ
ค่ะ
มันมันยากเหมือนกันเพราะเพราะมันเปลี่ยนมันเป็น transition shot ที่ที่ที่จะเปลี่ยน
ค่ะ
ความรู้สึกไปเลยอย่างสิ้นเชิงอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วเราเลือก way จำได้ว่าอยู่ในที่ประชุมถ้าถ้าผมไม่ได้ทีมที่ดี support ไอไอเดียแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นก็เอออันดับแรกก็คือคงเรื่องความปลอดภัยอะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆเราเราทำกันอย่างรัดกุมแหละ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมโยนโยนโจทย์ในเชิงภาพกับกับทีมกับกับพี่บิ๊กช่างภาพแรกๆแหละว่าเราเราเราอยากได้งาน
ค่ะ
paint เราอยากได้ภาพวาดเราไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากได้อะไรนะภาพโป๊เปลือยอะเราเราเราเห็นเบื่อละเราเราอยากได้ภาพวาดเฉพาะตัวที่มันเกิดขึ้นในสืบสันดานเท่านั้นที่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 ไม่ใช่เกิดขึ้นซ้ำที่อื่นอีกครับผมคุยกันแบบนั้น
นอกจากนั้นนะคะ